ก็เลยอยากจะเปิดไพ่ เป็นพิเศษให้กับชาวราศีมีนว่า แล้วไอ้ความรักที่เขามีโอกาสจะเจอในปีนี้นะคะ ตรงเนี้ยค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของเขาจะเป็นอย่างไรในอนาคตยาวๆไปเลยนะคะ มันจะเป็นความรักที่ดีไหม แล้วลักษณะเนื้อคู่หรือลักษณะคนที่เขาจะเจอเป็นยังไง เอ็กซ์ตร้าให้นะคะ ทุกคน ก็เป็นเรื่องมหัศจรรย์มากที่เราเปิดไพ่ออกมาแบบ แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตของเขาอะยาวไปเลยอะค่ะ ได้ไพ่นะคะ ท้าววิรุฬหกค่ะ ไพ่พระแม่ปารวตี และไพ่พระพิฆเนศทุกคนเป็นไพ่ที่แบบดีมาก ดีมากๆเลยทั้ง3ใบเลยนะคะ ไพ่นี้เป็นไพ่ของการเป็นผู้นำครอบครัว คุณจะได้เป็น ผู้นำครอบครัว ถ้าเกิดอันนี้เราพูดถึงการสานสัมพันธ์ไปในระยะยาวนะคะ คุณมีแนวโน้มที่จะได้เป็นครอบครัว เป็นการสร้างครอบครัว มันเป็นความรักที่พัฒนาต่อได้อีกยาวมากๆ ถ้าตอนนี้มันเริ่มแค่ 1% 5% 10% บางคนนะคะ คุณก็คือมีเลเวลที่สามารถอัพได้ไปถึง 100% นะคะสำหรับ ความรักครั้งนี้ค่ะ คุณจะมีโอกาสได้เป็นผู้นำ ความสัมพันธ์นี้ได้เป็นผู้นำครอบครัวได้เป็นคนที่แบบ ทำมาหากินอะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ คุณจะเจอคนที่ตามคุณได้ คนที่มีความคิดเห็นแบบคุณ คนที่เขา เข้าใจคุณอะค่ะ แล้วก็มันจะเป็นความรักที่บริสุทธิ์ มากๆ เหมือนแม่รักลูก มันเป็นความรักที่เปรียบไม่ได้ที่เราหาที่ไหนไม่ได้แล้ว แล้วก็มันเป็นไพ่ราชาโชคอะคือมันมีความสมบูรณ์แบบ เป็น perfect girl perfect boy ที่คุณตามหา เป็นคนที่ใช่อะค่ะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งมองได้อีกอย่างหนึ่งคือในระยะยาวสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วแล้วทะเลาะกันน่ะ ปีนี้คุณมีโอกาสมีบุตรค่ะ คุณมีโอกาสมีบุตรค่ะทุกคน ก็คือพระแม่ปารวตี ให้กำเนิดพระพิฆเนศแล้วก็พระพิฆเนศก็โตขึ้นนะคะ บางคนอาจจะมี2คนนะคะ แล้วก็ถ้าคนที่เป็นคนโสดมีโอกาสสานสัมพันธ์ในระยะยาวถึงขั้นแต่งงาน ถึงขั้นมีลูกในอนาคตนะคะ คือเป็นความรักที่แบบดีอะเหมือน บอกได้เลยว่าเป็นคู่แท้อะไรประมาณนี้เลยนะคะ ที่คุณจะเจอ แล้วก็เปิดไพ่ให้อีกชุดหนึ่งก็คือลักษณะ เนื้อคู่หรือลักษณะของคนที่คุณจะเจอในปีนี้นะคะ เป็น ขุนแผนกับนางพิมพิลาไลยพระนางสุพรรณมัจฉาและพระกฤษณะทุกคนไพ่มันก็มาแนวแบบ เนี่ยน่ารักน่ารักของมันเลยค่ะ ก็คือ เป็นเหมือนคู่แท้เนาะขุนแผนกับนางพิมพิลาไลยที่แบบ คุณจะมีความรักมากหลงมากมี emotional แบบ คือคนนี้มันมีแรงดึงดูด มันมี sex appeal อะไรสักอย่างที่รู้สึกแบบดึงดูดคุณมากๆ แล้วแบบ อยากจะอยู่ด้วยตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ บางคน เกิดจากการเป็นเพื่อนกันมาก่อน หรือบางคนเนี่ย สานสัมพันธ์กันเป็นเพื่อนอะแต่ว่ามีความรู้สึกล้นเอ่อเป็นเพื่อนก็จริงนะแต่แบบโอ้โฮข้างในคือไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าอาจจะเป็นแบบ ครอบครัวแนะนำให้ก็ได้หรือว่าดูแลกันมาตั้งนานแล้วแต่เพิ่งจะมาแบบเอ๊ะอะไรกันอะไรเงี้ย ก็เป็นไปได้แต่ว่า จะเป็นลักษณะของคนที่ดูแลคุณดีด้วยนะคะถ้าเกิดคุณเจอคนคนเนี้ยเขาจะรักคุณมากแล้วเขาจะดูแลคุณอย่างเงี้ยเหมือนแบบเห็นไหมจับผมหวีผมคือแบบ ดูแลอะค่ะดูแลคุณดีมากๆอะค่ะแล้วก็เป็นคนไม่พูดมากเนาะพระกฤษณะคือคนที่แบบ รักนะแต่กระทำ มากกว่าพูดอะไรเงี้ยเป็นคนที่ทำให้เห็น โดยที่ไม่ต้องพูดอะไรเงี้ยค่ะอาจจะเป็นคนขี้อายก็ได้หรืออาจจะเป็นเด็กกว่าคุณเนาะ ค่ะก็จะเป็นคนที่แบบ น่ารักอะไรเงี้ยค่ะ โอเคทั้งหมดก็เป็นดวงของชาวราศีมีนนะคะทั้งการงานการเงินความรักนะคะแล้วก็ ความ คำเตือนนะคะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุณนะคะ move on แล้วก็คุณจะเจอสิ่งดีๆเป็นปีที่ดีมากๆที่คุณจะมีเหตุผลในการใช้ชีวิตแล้วก็มีเป้าหมายในชีวิตขอแสดงความยินดีกับชาวราศีมีนด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ